โอเคครับ กราบสวัสดียามเย็น พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ วันนี้ ทำอะไรอยู่ครับ อันนี้ What the fuck? วันนี้อยู่ในช่วงคลิปสอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ตั้งโซ่นะครับรถเวฟ110หรือว่ามณีแดงเองครับ ตั้งโซ่เวฟ110นะครับมาดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์ อย่างแรกก็จะมี ประแจแหวนเบอร์19ครับ แล้วก็ เบอร์14ครับ แล้วก็บล็อกถ้าไม่มีบล็อกก็ใช้ประแจแหวนก็ได้ครับเบอร์12นะครับ ไปดูวิธีการกันเลยครับไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ เอาเบอร์14มาจับ ข้าง ซ้ายของรถไว้นะครับแกนล้อข้างซ้ายครับ แล้วก็ เอาเบอร์19นะครับ เบอร์19มาจับไว้ด้านขวา นะครับ แล้วก็ขันเลยครับ ข้างนี้จับนิ่งๆข้างแล้วก็ข้างขวาขันลงล่างนะครับ ขันไปเลยครับ ขันพอรวมๆนะครับ ขันพอรวมๆแล้วก็ถ้า ขันพอรวมๆนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนโซ่หรือว่า ถอดล้อหรือว่าทำอะไรที่ต้องข้างในนู้นนะครับ ก็ต้อง ถอดตรงนี้นะครับ ต้องถอด อันนี้ถอดอันนี้ออกมาเลยนะครับถอดออกมาเลยนะครับแล้วก็วิธีต่อไปเลยให้เพื่อนๆใช้บล็อกเบอร์12นะครับ หรือว่าประแจแหวนก็ได้นะครับถ้าไม่มีบล็อก ขันเลยครับขันหางปลาเลยครับขันทั้งสองข้างนะครับดูขีดนะครับนี่ครับมีขีดอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้จะมีขีด1 2 3 3ขีดครึ่งนะครับประมาณ3ขีดครึ่ง แล้วก็ไปดูข้างนู้นครับ ข้างนี้ ก็มีขีดเหมือนกันเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ ครับ1 2 3 3ขีด4ขีด4ขีดนะครับขวานี้4ขีดได้ โอเค ดูขวาหนูจำไว้แล้วก็มาขันครับ แล้วก็ดูระยะการตึงของโซ่ครับ นี่ครับ โซ่ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับลองเพื่อนๆลองหมุนล้อดูครับ
บอกกับตา
ต้องใช้มือนะครับ นี่ครับทำแบบนี้ครับ เหมือนว่าผลักล้อไปข้างหน้านะครับเพราะไอ้หางปลามันสุดนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับได้โซ่ตึงที่เพื่อนต้องการเลยนะครับก็ขันเลยครับ ขันกลับนะครับวันนี้จับเหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งโน้น ขันขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนจะเป็นเกลียวเข้าครับแล้วก็ลงล่างจะเป็นเกลียวออกไม่เหมือนกันนะครับ
นี่
เมื่อ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับเตือนวัยรุ่นสายซิ่งสายยกทุกคนนะครับ เมื่อขันโซ่เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้บล็อกนะครับหรือว่าประแจแหวนก็ได้
นี่นะครับตอนยกล้อเมื่อตอนเย็นยกกับเรสซิ่งบอยนี่ครับ ผลของการยกล้อ
มันก็
มัน
หลวมครับ
หลวมครับถอนง่าย
เหมือนว่าพอยกเสร็จแล้วมันก็จะคลายออกมาเองนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ให้เพื่อนๆใช้บล็อกนะครับเบอร์12ขันไปอีกทีนะครับขันให้แน่นให้มั่นใจว่าไม่หลุดเลยครับทั้งสองข้างเลยครับ
ขึ้นไปเลย
ขันไปเลย
แน่นแล้วได้ที่แล้วครับ
นั่นแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ
นี่ครับลื่น
ส่วนกันไหนที่ น้ำมันโซ่ไม่มีหรือว่าโซ่แห้งนะครับแห้งไม่มีน้ำมัน พอเพื่อนๆใช้จาระบีหรือว่าน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วนะครับหยอดได้เลยครับ
นี่ครับลื่น
หยอดย้ายเยอะนะครับ
ลื่นตาม
ถ้าเยอะมันจะเลอะครับ มันจะลื่นนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนได้ความรู้อะไรมาก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับอยากให้สอนทำอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์หาผมมาได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ